สวัสดีครับ สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการทดลองที่ 5 นะครับ เป็นคลิปอธิบายการทดลองที่ 5 นะครับ เรื่องการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าในสนามแม่เหล็กนะครับ วัตถุประสงค์นะครับก็เพื่อ ศึกษาเกี่ยวกับแรงที่กระทำกับประจุไฟฟ้านะครับ ที่เคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กนะครับ หรือที่เราเรียกว่าแรงลอเรนซ์นั่นเอง นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะมีโปรแกรมจำลองการเคลื่อนที่มา1อันนะครับ ให้เราใช้ในการศึกษากันนะครับ เรามาดูทฤษฎีกันก่อนนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ดูในรูปที่ 1 ก่อนนะครับ โดยปกตินะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าอิเล็กตรอนนะครับ เราทราบแล้วเนาะ อิเล็กตรอนเป็นมีประจุลบนะครับ ถ้าอิเล็กตรอนเนี่ยเขาเคลื่อนที่ในบริเวณที่ว่างเปล่า นะครับ ถ้าเขาเคลื่อนที่ด้วยความเร็วนะครับ เขาก็เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆของเขาเป็นเส้นตรงนะครับ เป็นเส้นตรงไป นะครับ ทีนี้เนี่ย ทันทีที่อิเล็กตรอนเนี่ยนะครับเคลื่อนที่เข้ามาในบริเวณที่มีค่าสนามแม่เหล็ก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแนวทางการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนเนี่ย จะเบี่ยงเบนไป แสดงว่าเมื่ออิเล็กตรอน เคลื่อนที่ในบริเวณว่างเปล่า ไม่มีแรงกระทำนะครับ แต่เมื่ออิเล็กตรอนเดินทางเข้ามาในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็ก อิเล็กตรอนจะมีแรงกระทำ แรงหนึ่งนะครับทำให้แนวการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนเนี่ยมันเบี่ยงเบนไป ทีนี้นะครับเรามากำหนดสัญลักษณ์ง่ายๆกันก่อนแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าเราต้องพูดเป็น3มิติเนาะ นะครับ ถ้าเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นกากบาทนะครับ จะแทนว่ามีสนามแม่เหล็กเนี่ย พุ่งเข้าไปในหน้ากระดาษ นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสนามแม่เหล็กที่มีรูปเป็นจุดๆนะครับ จุดๆแทนสนามแม่เหล็กพุ่งออก จากหน้ากระดาษแล้วพุ่งมาเข้าทิ่มหน้าเราเลยแหละ นะครับ ทีนี้สังเกตนะครับ อิเล็กตรอนตัวเดิม เคลื่อนที่มาในสนามแม่เหล็กที่มีทิศพุ่งเข้าตัวกากบาทนะ เห็นไหมครับว่า ทิศการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนเนี่ยมันถูกบีบให้เบี่ยงลง นะครับ ส่วน ถ้าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่เข้าไปใน สนามที่มีทิศพุ่งออก อิเล็กตรอนจะถูกบีบให้เบี่ยงขึ้น คือหลักการตรงนี้นะครับ มันเป็นหลักการเบื้องต้นของหลอดแคโทดนะครับ ถ้านึกภาพหลอดแคโทดไม่ออกนะครับ ก็นึกถึงภาพ จอคอมพิวเตอร์หรือโทรทัศน์สีแบบโบราณโบราณนะครับ ที่มันแบบ คือเดี๋ยวนี้มันจอแบนหมดใช่ไหม แต่เมื่อก่อนรุ่นโบราณโบราณที่มันเป็นก้นยาวๆใหญ่ๆนั่นแหละครับ นั่นคือหลักการ อันแรกๆนะครับของเจ้าตัวนี้แหละ ทีนี้นะครับไอ้เจ้าแรงกระทำที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับ มันก็มีวิธีการคำนวณเนาะนะครับ ก็ลอเรนซ์นะครับก็ทำการศึกษาเรื่องนี้นะครับแล้วก็สรุป นะครับความสัมพันธ์ของเรื่องนี้นะครับออกมาเป็นสมการที่1นะครับเราเรียกว่าแรงลอเรนซ์นะครับ F เท่ากับ Q V cross B ทีนี้ไอ้เจ้า V cross B เนี่ยมันเป็นผลคูณเชิงเวกเตอร์เนาะ มาอย่างนี้นะครับเริ่มต้นน่ะ คือเวกเตอร์เวลาเขาคูณกันเนี่ยเขาจะคูณกันได้2แบบเนาะ แบบ scalar product นะครับกับแบบ cross product นะครับ dot product กับ cross product นะครับ dot product เนี่ยก็คือการที่เวกเตอร์เนี่ย คูณกันแล้วเนี่ยผลลัพธ์ได้เป็นปริมาณสเกลาร์นะครับอย่างเช่น เราเรียนแล้วในฟิสิกส์หนึ่งเนาะอย่างเรื่องงานอย่างเงี้ยนะครับเอาแรงมาคูณกับการกระจัดเนี่ยซึ่งเป็นเวกเตอร์ทั้งคู่เลยนะครับได้ผลลัพธ์เป็นงาน ซึ่งเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับส่วนในเรื่องนี้เนี่ย นะครับ ผลคูณตัวนี้เกิดจากการเอาความเร็วคือตัว v นะครับตัว v ตัวนี้คือความเร็วนะครับเอาความเร็วมาคูณกับสนาม แม่เหล็ก นะครับซึ่งก็เป็น ปริมาณเวกเตอร์ทั้งคู่เลยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังเป็นปริมาณเวกเตอร์อยู่นะฮะ A cross B นะครับถ้าเกิดตามสูตรเต็มๆเลยเนาะ นะครับ A cross B ก็คือขนาดเวกเตอร์ A นะครับคูณขนาดเวกเตอร์ B คูณค่าไซน์ซีตานะครับเมื่อซีตาเนี่ยคือมุมที่กระทำกันนะครับระหว่างเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B ในที่นี้นะครับก็คือมุมที่กระทำกันระหว่างเวกเตอร์ความเร็วนะครับกับเวกเตอร์ของสนามแม่เหล็ก ทีนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าซึ่งทิศทางการเคลื่อนที่ตัวนี้นะครับ ทิศทางของเวกเตอร์1หน่วยตัวนี้นะครับมันจะเป็นไปตามกฎมือขวาเดี๋ยวเราพูดถึงกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยพูดกันนะครับว่ากฎมือขวามันคืออะไร นะครับ โอเคถ้าเกิดเราคิดถึงแต่ขนาดนะครับสมมุติว่าเราสามารถหาทิศทางการเคลื่อนที่ตามกฎมือขวาได้เองนะครับ ถ้าเราพิจารณาเฉพาะขนาดของแรงทางแม่เหล็กเนี่ยนะครับหรือแรงที่สนามแม่เหล็กเนี่ยกระทำกับประจุไฟฟ้าที่เคลื่อนที่เข้าไปในสนามแม่เหล็กนะครับแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็จะคำนวณได้จากสมการที่2ตรงนี้นะครับ FB นะครับแรงจากสนามแม่เหล็กนะครับ FB เท่ากับ QVB sin ซีตานะครับเมื่อ Q คือขนาดของประจุนะครับ V คือความเร็ว B คือความเข้มของสนามแม่เหล็กนะครับแล้วก็สุดท้าย sin ซีตานะครับซีตาก็คือมุมที่กระทำกันนะครับระหว่าง ทิศการเคลื่อนที่ของประจุก็คือทิศของ V นะครับ กับ B ก็คือสนามแม่เหล็กนั่นเองคือประเด็นว่า ในตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะคิดอย่างง่ายก่อนนะครับคือเราจะคิดในกรณีที่ V กับ B เนี่ยตั้งฉากกัน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะทำให้ประจุไฟฟ้าเนี่ยเคลื่อนที่วนเป็นแค่วงกลม นะครับเพราะถ้าเกิดว่า V กับ B ไม่ตั้งฉากกันเนี่ยก็จะยากขึ้นนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าตัวประจุเนี่ยจะเคลื่อนที่เป็น เขาเรียกไซคลอยด์นะครับ เป็นเกลียวเป็นเฮลิกซ์นะครับเป็นเกลียวเลยเหมือนกับเป็นสปริงนะครับมันก็จะคำนวณยากขึ้นหน่อยเพราะตอนนี้เราเอาเฉพาะตัวที่เป็นพื้นฐานก่อนแล้วกันเนาะนะครับส่วนมากเราก็จะกำหนดให้มุมซีต้าเนี่ยระหว่าง V กับ B เนี่ยเป็น90องศาหรือว่าตั้งฉากกันนะครับ โอเคทีนี้นะครับ สมการที่2เนี่ยบอกวิธีการหาขนาดของแรง นะครับที่เกิดขึ้นจากสนามแม่เหล็กนะครับส่วนทิศทางของแรงที่เกิดขึ้นจากสนามแม่เหล็กคุณสังเกตนะครับเห็นไหม รูปที่1ทางซ้ายทางขวาเนี่ยอิเล็กตรอนประจุเดียวกัน เคลื่อนที่ไปทางเดียวกันนะครับแต่ทิศของสนามไฟฟ้าไม่เหมือนกันถูกต้องไหมเพราะรูปทางซ้ายมือสนามไฟฟ้ามีทิศพุ่งเข้านะครับรูปทางขวามือสนามไฟฟ้าโทษที รูปทางซ้ายมือสนามแม่เหล็กสนามแม่เหล็กนะครับโทษทีสนามแม่เหล็กมีทิศพุ่งเข้านะครับส่วนรูปทางขวามือเนี่ยสนามแม่เหล็ก มีทิศพุ่งออก ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้เจ้าตัว แรงที่กระทำหรือตัว FB เนี่ยก็มีค่าไม่เท่ากัน นะครับแต่ขนาดเท่ากันเนาะขนาดของแรงเท่ากันทีนี้เราก็จะมาดูต่อนะครับว่าไอ้เจ้าทิศทางของแรงที่ผมเขียนไว้เนี่ยว่าเป็นไปตามกฎมือขวาเนี่ยดูยังไง โอเคหลักการดูอย่างนี้ครับ ก่อนดูนี้ก่อนนะครับเขาบอกไหมครับจากสมการที่2จะเห็นว่าถ้าประจุไฟฟ้าอยู่นิ่งหรือ เคลื่อนที่แต่เคลื่อนที่ขนานกับทิศทางของสนามแม่เหล็ก จะไม่มีแรงกระทำกับประจุไฟฟ้านั้นๆนี่ไงดูตรงนี้ก็ได้นี่ครับ FB เท่ากับ QVB sin ซีตานั่นแปลว่าถ้าเกิดตอนแรกเนี่ยประจุวางอยู่นิ่งๆนะครับ แล้วคุณเปิดสนามไฟฟ้าใส่เขา เขาก็จะไม่ขยับนะ ใช่ไหมครับเพราะค่า V เป็น0แรงที่เกิดก็เลยจะเป็น0ตามไปด้วยหรือ ถ้าเกิดว่าประจุไฟฟ้าขยับนะครับแต่ขยับในทิศแบบนี้สมมุตินะครับสมมุติว่า ลูกศรสีน้ำเงินเนี่ย แทนทิศของสนามแม่เหล็กนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเจ้าประจุไฟฟ้าหรืออิเล็กตรอนเนี่ย เคลื่อนที่ไปทางนี้ ก็คือทำมุมซีตาเท่ากับ0องศาคือเคลื่อนที่ทางเดียวกันใช่ไหมครับหรือ เคลื่อนที่ไปทางนี้ หรือเจ้าซีตาเนี่ยทำมุม180องศาคือไปคนละทางกันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแรงที่กระทำ กับประจุไฟฟ้าก็จะเป็นศูนย์เช่นเดียวกันนะครับเหตุผลเพราะว่า จะเป็นไซน์0องศาหรือจะเป็นไซน์180องศาก็จะมีค่าเท่ากับ0นั่นเองนะครับลองกดให้เลขดูได้ นะครับ ท่านที่ถ้าเราพูดถึงในกรณีที่แบบว่าที่ผมบอกว่าเราพูดถึงในกรณีที่ v กับ b มันตั้งฉากกัน นะครับเพราะว่าไซน์90เนี่ย มีค่าเท่ากับ1ก็คือแปลว่าตอนที่ประจุไฟฟ้าเนี่ยครับเคลื่อนที่ตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กเนี่ยจะเป็นตอนที่เกิดแรงมากที่สุดแล้ว นะครับเพราะว่าค่าไซน์มากสุดเท่ากับ1นะครับ ทีนี้วิธีการหาทิศทางนะครับของแรงนะครับหลักการนี่ใช้กฎมือขวา ใช้กฎมือขวานะครับ นิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วโป้งมือขวานะครับตามรูปเลยนะครับ เวลาเราหานะครับเราเอานิ้วชี้ชี้ไปทางทิศที่ประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่นะครับเอานิ้วกลางแทนทิศที่สนามแม่เหล็ก พุ่งไปนะครับคำตอบหรือว่าแรงที่กระทำกับประจุไฟฟ้าจะเกิดขึ้นตามทิศของนิ้วโป้ง แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ากฎมือขวานั้นเป็นกฎที่ใช้ได้กับประจุบวกเท่านั้น นะครับใช้กับประจุบวกเท่านั้นทีนี้แล้วถ้าเกิดเป็นประจุลบล่ะทำยังไงก็ไม่ต้องตกใจครับประจุลบเนี่ยก็ยังคงใช้กฎมือขวาอยู่เลย เพียงแต่เวลาตอบประจุลบนั้นทิศของแรงจะตรงข้ามกับนิ้วโป้งเห็นปะ เห็นไหมครับทิศของแรงนะครับพันสรุปนะครับเอาง่ายๆประจุบวกนะครับ ทิศจะตามนิ้วโป้ง ไม่ต้องไปใช้มือซ้ายมือซ้ายเลยนะครับผมเดี๋ยวจะงงนะครับเอามือขวาอย่างเดียวพอนะครับ อันนี้คือทิศเนี่ยจะตรงข้ามนิ้วโป้งนะครับ โอเค นะครับทีนี้เนี่ย เรากลับมากรณีของเรานะครับเราทราบแล้วว่าผมเขียนตัวนี้ใหม่นะครับ F เท่ากับ QVB sin ซีตา นะครับทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่านะครับมุมซีตาเนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ90องศาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ประจุไฟฟ้าเนี่ยจะเคลื่อนที่เป็น วงกลม นะครับทันทีที่ประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่เป็นวงกลมปุ๊บแน่นอน มีรัศมีถูกต้องไหมครับประจุไฟฟ้าเนี่ยจะสามารถเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้ นะครับแน่นอนต้องมีความเร็ว และก็ต้องมีอะไรครับ แล้วก็ต้องมีแรงสู่ศูนย์กลางซึ่งในที่นี้นะครับแรงสู่ศูนย์กลางที่ว่ามันก็คือแรงทางไฟฟ้าแม่เหล็กที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจากสมการที่3เนี่ย แรงสู่ศูนย์กลางของวัตถุนะครับ FC มีค่าเท่ากับ mv กำลัง2ส่วน r ในที่นี้ FC คืออะไร FC ก็คือ QVB sin ซีตาซึ่งแน่นอนนะครับว่า ประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ sin 90 มีค่าเท่ากับ0นะครับท่านแทนค่าลงไปคุณจะได้ว่าเป็น QVB มีค่าเท่ากับ m v กำลัง2ส่วนด้วย r ซ้ายมี v 1ตัวขวามี v 1ตัวนะครับเอา v หารทั้ง2ฝั่งนะครับสุดท้ายคุณจะได้ว่า r มีค่าเท่ากับ mv ส่วนด้วย QB นั่นก็แปลว่ารัศมีการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าเนี่ยก็จะขึ้นกับค่ามวลความเร็วประจุไฟฟ้าแล้วก็สนามแม่เหล็กตามสมการที่5นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นนะคราวนี้นะครับการทดลองนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าเจ้าประจุไฟฟ้าเนี่ยเวลาเคลื่อนที่เนี่ยเขาเคลื่อนที่ตามกฎมือขวาจริงไหม นะครับเพราะเวลาคุณทดลองเสร็จปุ๊บนะครับทดลองเสร็จปุ๊บเห็นแนวการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าแล้วหัดทำมือตามไปด้วยโดยหลักการ นะครับหลักการตามกฎมือขวาคือนิ้วชี้แทนทิศทางของประจุไฟฟ้านะครับนิ้วกลางแทนทิศทางของสนามแม่เหล็กนะครับนิ้วโป้งจะแทนทิศทางของ แรงที่กระทำกับประจุไฟฟ้าในกรณีประจุบวกโอเคไหมและถ้าเป็นกรณีประจุลบแรงที่ว่านั้นก็จะมีทิศตรงกันข้ามกับนิ้วโป้งนั่นเอง นะครับเดี๋ยวลองดูก็น่าจะเข้าใจได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคในส่วนทฤษฎีมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนของ การทดลองกันนะครับการทดลองก็จะมีสั้นๆมีการทดลองดูเหมือนเยอะนะครับแต่จริงๆแต่ละการทดลองก็สั้นๆเท่านั้นเลยนะครับไม่มีการคำนวณไม่มีการเขียนกราฟนะครับดูวาดรูปแล้วก็เขียนสรุปแนวโน้มเท่านั้นเองนะครับโอเคต่อไปเราจะมาดูส่วนของการ ทดลองกันครับ